เอามีตัวอันตัวแนวเฮามีหยังก็เอานั่นล่ะ
เฮ็ดยามใดแน่
ฮะ
เฮ็ดยามใดแน่
เฮ็ดยามใดเฮาสิจัดงาน งานแต่งงานบวชงานบุญงานหยังก็ซ้ำ
โอ
เฮาฝันเห็นพ่อแม่จังซี่
้
คันฝันเห็นผู้เพิ่นตายจากไปแล้วจังซี่ก็คันเฮามีนั่นเฮาก็เฮ็ดหา
เฮ็ ดแบบนี้บ่
เฮ็ดแบบนี้ล่ะเลี้ยงบุญคุณโดยมากสิเลี้ยงแต่วันพุธอันนี้คือมันบ่แม่นวันพุธเฮาก็เลี้ยง
จับมันอันนั้นก็เลยเฮ็ดได้คือกัน
เออก็เฮ็ดได้คือกัน
สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดู วิถี นะครับของ ทางสารคามนะครับว่า วิธีการ เขาเรียกว่าเลี้ยงผีนะครับเนาะว่าเพื่อนทำกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะครับเนาะ ไปกันเลย
ไปบ่ทันได้เข้าเด้
หันบ่ทันถือข้างหันทันถือข้าง
บ่ทันได้เข้าเอาเข้าก่อน
เออหันให้ถือข้างเออ
ห้องเข้าสู่
นี่เอาไปนี่กล้องนึงค่ะ เวลาเฮาเมียนเฮาจะไว้
เปิดน้ำออก
เอา
เออต้มอุ้ยไข่บ่ทันต้มเด้บัด
ใส่น้ำ
เอาของเขาเอาใส่แก้วเอามาอีกกล่องนึง
เอาแก้วบ่แม่แถวใส่ขวดเลย
ตกใส่ตัวบ่แม่นเด้
แก้วใส่น้ำ
แม่แถว เอาแก้วตัว
ฮะ
น้ำมีขันก็ดี
ถ้าแถวว่าบ่สุกเอากล่องขนาดบ่แม่นดอกจังไดขวดเคย
ก้อนก็เอามาอีกตัวตะเกาเคย
คนละกองผ้าขาวก็ยังสองผ้า
สิเอามาอยู่
กันนั่นล่ะคนละก้อนก็เอามาค่ะ
เลี้ยงมันบรรพบุรุษพี่พ่อพี่แม่
อีพ่ออีแม่เพิ่นบ่จกน้ำกันในมือสิตามกัน
เออ
เอานะมาโลแก้วเนี่ย
เข้ากินข้าวน้ำกันจักเที่ยเด้
กินอยู่หันข้างใส่กัน
เออหันข้างหันหน้าไปคนละข้างเด้ ดองกันก็ได้
อันผ้าเอิ้นคนละผ้า
จุดเทียนล่ะเอ้ยน้อย
เออ
เอิ้นคนละผ้าผ้าหนึ่งปูญาผ้าหนึ่งพ่อแม่
จุดธูปกับเทียน
แล้วสั่นก็สิว่าหาสองผ้าบ่สิว่า
บอกเก้า
แม่นเพิ่นย่านเพิ่นบ่กินน้ำกันแหม่
เด้เนาะ เออบ่กินอีหลี
ปูญานี่ก็เอิ้นมาเบิด
ตามีมันยังมาเด็ดผ้าเดียวยัดหมอกกอกผ้าเดียวแต่วัดยางละสองถ้วยแม่โทโล
เทใส่แก้ว
เออ
ว่ามันแม่นบ่
อันนี้เอาออกบ่คือจังซี่
บ่ไปเฮาเทจังค่อย
ติ
ให้มันสะอาดนี่แหม่ความหมายให้อยู่
เออแม่นเที่ยวแม่ละน้ำเที่ยวค่ะแม่
เทน้ำใส่แก้ว
คนบ่มักยาก
ใส่ธูปใส่เทียนขึ้นจังกาว
เอาผ้ามาผ้าหน่อยๆเดี๋ยวนี้
ดงม่อนตัวจังเหมือด
เต็มเบี้ยน
เออเบิ่งเปียงเสบียง
เอาว่างใส่ได้ยาย
มันสิบ่อันนี้ดิมันสิบ่หมาสาเขาดิ
เอาไว้บ่มีหน่วยกล้วยเนาะเอากล้วยมาแน่
เด่นเด่น
กล้วยบ่มีเด้กล้วยนั่นแล้วของหวานนั่นเด้กับกล้วยตัว
เด่นนี่เด่นตักเลย
ของหวานกล้วยแล้วผลไม้รากไม้
แม่คนถามหาคนอยากปักซื่อๆดอกก็จ้าจูดบ่แม่แถว
อันนี้เอาไว้ข้างๆพูนครับค่ะ
แม่ให้เพิ่นกินข้าวจักพักหนึงจังจูด
ให้เพิ่นห่อไป อันนี้ค่ะ
ธูปกับจูด
เอาทางใส่เพิ่นห่อย่ามเพิ่นบริโภคแล้ว
เขาคือจังไดกับเพิ่นกับคือกันนะ
มีหอให้ด้วย
ความเว้ากับความเว้าเฮากับเว้ากับเพิ่นเพิ่นเว้ากับเฮาเฮาเว้ากับเพิ่นนี่ล่ะ
สื่อสารกันอยู่
ไม่ใช่โลนี่เอิ้นปูญาเอิ้นมาเบิดล่ะปูญาอยู่ใส่ คำคูณมาจิตผูกแขนย้อนเนี่ยเอาจุดตูบจุดแล้วก็เว้า
แล้ว
อ่ะ
เอาเว้าตัวบัดนี้
อีนางน้อยก็เอิ้นเนี่ย
อีนางน้อยมาพี่เพิ่นว่า
อีนางน้อยมาพี่
มันนั่งบ่ถือ
คนละหลงทาง
มันสิหลงมันสิหลงหลาน
เพิ่นสิหลงทาง
เขามัดเขานี่เออ
เอา
มันนั่งแม่มันจังไดบ่จะว่า
เอา
เออเอา กูสิไปทางใดล่ะหลานกูคืออยู่พุ่นติ
ว่ามันยังว่าเพิ่นไปบ่ถือเลยติ
เออ
สวัสดี
น้ำเต็ม
จ้าโอ้ย
เออ น้ำเต็ม
คือว่าไปแต่งตัว
อีกระปุกอีก
คือว่าไปแต่งตัวคือผู้บางไง
แต่ง ได้สูตรนั่นติ
โคกอเบิ่งเด้อเออเด้อน้ำเต็มเจ้าเขาเต็มกองลาบงัวก็เต็ม
โอ้เหยียบอีกไว้
เออ
ถ้วยอีพ่ออีแม่
พ่ออีแม่
ซอยจูซอยจอกพร้อมอีพอสวนปูก็ได้เอิ้นมา
เออพ่อใหญ่ล่าแม่ใหญ่ย้อย ตาพิล่ามาเด้
พ่อใหญ่โสดฝันเห็นมาเบิดแต่
อ
เอาอันนะโมสะก่อนเนาะ
นะโมตัสสะสามสะก่อน
เออ
บุญคุณสิผูกแขนอีอ้อมันกลับมาบ้านมาซองแล้ว
เออบอกว่า เออเออ เออเออ
มันได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน
แม่อีพ่อเอ้ยมันเฮ็ดการเฮ็ดงาน
มาอยู่น้ำลูกน้ำเต้า
แขนเนี่ยขวัญให้มัน
ขึ้นมาบวกมาว่างหาครอบครัวเขาละละบัดนี้
มีความสุขความเจริญต่อไป
สิบอกกล่าว
เออ บอกข้าวอีพ่ออีแม่บุญคุณเออ
บ่ท่านได้บอกบ่ท่านได้กล่าวปู่ย่ากับพ่อใหญ่แม่ใหญ่หมู่นั่นแม่ใหญ่ผู้เขาพ่อใหญ่เลี้ยง้เขาเบิดทุกคนพ่อใหญ่หลาแม่ใหญ่คำมี
อัน โอ ยไม่ใช่หลามันยังมีเฮากับผู้เฮาฮู้แหละเนาะ
พ่อใหญ่
ไม่ใช่หลา
ไปทำงานอยู่บ้านน้ำลูก
เขียวยางหมู่น่ะแม่นเบิดนั่นล่ะ
พ่อใหญ่คำม
น้ำผัวเขาพุ่นละเขาไปมีตั้งโลกลากอยู่พุ่นบัดนี้
ี จันมาศ
ยาเขียว
เออ
แม่สำเภาพอเลี้ยง
ยายาน ยาอันยาหน่อยผู้สอยไผพี่น้องแม่น
ทบวัน บอกนั่นกับพอ
เออแม่ใหญ่
เบิด
ไอ้ยาสายเนี่ย
อันแม่ใหญ่เขียวก็ให้มา
มาเด้ออี
หยังล่ะผู้
แม่หลาเอ้ย
สอน
ผู้สอนแม่ใหญ่แดงก็มา
ส่วนลูกส่วนหลานเด้อ
มาเบิด
เด้อ
ผู้ตายผู้ล้มหาย
ป้า
แม่ใหญ่พัว
ตายไปให้มาเมื่อทุกตนทุก
พัว
แม่ใหญ่
ป้า
ตัว
สวงก็ให้มา
พวง
อีอ้อสิไปทำงานอยู่บ้านน้ำผัวบัดนี้เออจักให้ของให้ค่าแนวใดก็ได้เออ
พัวป้าสวง อย่าให้มี โพยพยานให้อีหยังให้ลองของให้
ลูกไม่หยังบ่หูแม่เกิดหู
ทำมาหากินให้
เจ้ากับเจ้ากับนายก็ให้
อุ้มลูกอุ้มเต้า
แม่หู
ของให้ง่ายให้เพิ่นเฮาหอมการทำงานก็ได้
ให้เพิ่นฮักเพิ่นหอม นิสัยเพิ่น
แล้วก็มีหู
มันมาแล้วมันไปโดนแล้วบัดนี้มันโป่งแล้ว
นั่น อืม อืม
เขากลับมาบวกมาว่างแล้ว
เออ
อืม
เขามีแต่ความสุขความเจริญ
เออให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ร่ำให้รวยไปข้างหน้าเออ
เฮ็ดมาค้าขึ้นเขาประสงค์หยังไก่เขาได้
ให้ได้อาศัย
สมความมุ่งมา่ปรารถนาเขานั่นล่ะลูกหลานอี
ให้น้ำเบิงน้ำแย่งให้น้ำ อุ้มน้ำสู้
ออมอีเอียก็นำเบิ่งนำแย่งอย่าให้มันตกภาคลากหินเด้
เบิ่งให้มันหูไปหนายายมันซัวไปหนาให้มันเป็นคนไปหนาให้มันเลี้ยวไปทางหนายายเลี้ยวขึ้นมาทางก้น
ออีพ่ออีแม่เอ้ย ให้มันเป็นเจ้าคนนายคนให้
ให้ไป
เออ
ไกลๆพุ่นนะ
แม่ใหญ่พ่อใหญ่ได้อาศัยมัน
ยามมันไกลไปไกลมากให้มันมาแวะยายมันลืมแม่ใหญ่ทาง
คันได้ คันด
ให้มันเป็น
นี้
ี
คนหู
เออ
นั่นแล้วก็ให้มัน
ผู้ดีเด้ อ
โง่มา
เออให้มันได้แล้วได้เด้อ
อย่าให้ไปตะเลิด
เออเว้าแล้วลูกนี้เพิ่นกินแน่เพิ่นก็กินบ่
เออไปทางยันให้น้ำได้ตามลูกหลานก็ได้
เพิ่นก็ฆ่าพวกเว้าบ่ได้กินดอก
มาเด้อยา ดูแลยาน้อย
เออมันคือนั่นหนีแต่เตี้ย
นั่งได้ก็ได้ดอก
มันคือนั่นหนีเพื่อน
ลูกหลานเนี่ยเลยทีนี้คุณกินข้าวก็ได้ข้าว
เออมันเบาหน้านี้คนตายหน้า
กินแล้วหาเนี่ยแล้วหาไป
ยาสายยา
เสร็จแล้วนะครับก็
3กับ 88นี่ดังว่าคือว่าได้
เพิ่นถามบอกข่อยบ่
จะเป็นกระบวนการห่อวัสัน
มาแต่ จิเละเด็กน้อยบ้านจิเละเด็กน้อยไอ้นั่น 6
ห่อไปบ้านไปซอง
ผู้ใดว่าพระนี่แม่พระอยู่วัดอันบ้านปะโนนี่พระอยู่วัดป่าบ้านปะโนนี่
ปีเด็กน้อยแม่มันไปกรุงเทพกับพ่อแล้วมันว่าสิบอกจนว่าให้พ่อแม่หมดนี่ มันอยากให้พ่อแม่ขึ้นมาอยู่นำนะ
ไว้
กูมาบอกให้ฟัง
อันบอกเบิ้ลนี่มันเอางวดเดียวกันได้
พวกมีแถวนี่ได้ฟังจากปากบักกึม
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่เพ่งมาเอามาตัวใดสันดวนมีบ่
มันเจ้ามือบักกึมเลี้ยงไม่มันมาจุดอีนาง
งอน
ครับ ห่อเนาะครับเนาะห่อรอบนี้ห่อ
แปดกลับนะปัญหา
ไปบ้านไปซองไปสู่หมู่สู่พวกสู่พี่น้อง
โอ้ว่าหันปัญหาอีหยังเนาะ แปดกลับกับ89ไปเสร็จละ88ไปเสร็จละมันออกมาโอ้ยก็ย้อน
แปด กูว่าแล้วติ
89
ว่าเลขหรอกกูว่าแล้วติจักว่าเด้อหึง
มันสิกลับไปทางไหนแก
บัดนี้ รถเก๋งผัวกับเมีย บัดกู้เปลี่ยนรถกู้ขึ้นมา นั่นขึ้นมาแม่ขึ้นมาให้คนหูว่ารถแม่ รถที่คนบ่หู
รถน่ะผู้คนก็อยู่ในหัน
ผู้นั้นทะเบียนซอดแจ้ได้ขึ้นมาคนก็เริ่มหัวรถตกน้ำคนก็อยู่หันละผัวเมียตายนะจะตายเถอะจะคนมาแต่ไส
อยู่ไสบัด
ยุโกสูงแม่อ้อทะเบียนนั่น3816อันสี่ขึ้นมา
อยากให้คนเห็นเนาะ
ก็คือเด้เนาะคือเด้
อยากให้คนเห็นเรา
เห็นเมื่อก่อนแม่เมื่อเห็นพวกเขาเห็นเมื่อก่อนแม่ เห็นรถ
เขาเอิ้นว่าเฮ็ดหยังกับแม่นี่นะ
เลี้ยงบุญคุณเลี้ยงผีบรรพบุรุษพ่อแม่
อืม
ปู่ย่าตายาย
อืม
ที่ มรณภาพไปแล้วตายไปแล้วนี่ เลี้ยงบอกง่ายๆว่าเลี้ยงผี
อืม
หยาดน้ำเนี่ยเด้อ
เลี้ยงผู้เฒ่าเลี้ยงผีพ่อผีแม่ผีปู่ผีย่า
อันน้อยเอ้ยเมียนใส่หางตองเราหยาดน้ำ
หยาดไปแล้ว
หยาดใส่หยาด
อันนี้ห่อบ่แม่นี่
อันนี้ห่อไห้เพิ่นคำคูณเพิ่นนั่นแล้วก็ห่อให้เพิ่นไป พูนไปเมี่ยงเพิ่นพูน
อืม
ห่อเอาไม่ตัวอันตัวนี้เฮามีหยังก็
เฮ็ดยามใดแน่
ฮะ
เฮ็ดยามใดแน่
เฮ็ดยามใดเฮาสิจัดงาน งานแต่งงานบวชงานบุญงานหยังก็ซ้ำ
โอ้
เฮาฝันเห็นพ่อแม่จังซี่ คันฝันเห็นผู้เพิ่นตายจากไปแล้วจังซี่ก็ คันเฮามีนั่นเฮาก็เฮ็ดหา
เฮ็ดแบบนี้บ่
เฮ็ดแบบนี้ล่ะเลี้ยงบุญคุณโดยมากสิเลี้ยงแต่วันพุธอันนี้คือมันบ่แม่น
จับมันอันนั้นก็เลยเฮ็ดได้คือกัน
ก็เฮ็ดได้คือกันคันเฮาสิเอาบุญมื้อใดเฮาก็ต้องเลี้ยงซะก่อนเฮาจัง
เฮ็ด
เฮ็ดงานขึ้น
โอ้
ตื่นขึ้นเฮาสิเลี้ยงแขกนี่เลี้ยงคนนี่เฮาต้องเลี้ยงบุญคุณซะก่อน
อืม เป็นอะไรนะครับกับประเพณีของทางสารคาม กาสีคือของทางอื่นหรือเปล่านะครับเนาะผมกับบ่แน่ใจนะครับ แต่อาจจะคล้ายคลึงกันนะครับเนาะสำหรับประเพณีนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวนิดเผาไทยขาก็ได้นำเสนอไปแบบ พื้นบ้านนะครับเนาะหวังว่า คงจะเป็นประโยชน์กับ FC ที่ได้รับชมรับดูนะครับ ว่าทางไหนเป็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ